สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับ ผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันที่ 13 พฤษภานะครับ วันเสาร์นะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับไปเลือกตั้งนะครับ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของคุณนะครับ ให้เต็มที่ 2 ใบนะครับ ใบหนึ่งเลือกสสเขตนะครับ ใบหนึ่งเลือกพรรคนะรักใครชอบใครนะครับ ขอให้เลือกคนดีๆนะครับ เข้าไปทำหน้าที่บริหารประเทศนะ เด่นนะครับ 28 ครับ ลาวรวมมากับ 9145 นะครับ 2 มา 28 ครับ 29 21 นะครับ 24 25 8 มา 89 ครับ 81 84 85 หลักร้อยใส่ 7 ครับผม 728 ครับ 729 721 นะครับ 724 725 789 ครับ 781 784 785 เน้นนะครับ 3 ชุด 28 29 89 นะครับ 728 ครับ 729 แล้วก็ 789 นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันเสาร์ที่ 13 พฤษภานะครับ ขอให้โชคดีครับ